รีวิว A Quiet Place Day One แบบไม่อวยนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ผมหวังกับมันไว้สูงมากว่ามันจะโคตรสนุก จนผมให้คะแนนมันก่อนดูไปเลยนะ ที่ 9 เต็ม 10 แต่พอออกมาจากโรงเท่านั้นแหละครับ กูให้ 5 เต็ม 10 พอ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้ห่วยครับ ขอย้ำว่ามันไม่ได้ห่วยไม่ได้แย่นะครับ แต่มันไม่สนุกเท่านั้นเองครับ แค่คำว่าไม่สนุกเนี่ยแหละครับ มันทำให้คะแนนเนี่ยมันลดลงมาเยอะมาก เรามาดูสาเหตุกันก่อนดีกว่า ผมขอพูดข้อดีมันก่อนแล้วกัน ข้อดีมันเนี่ยมี 2 ข้อ ข้อ 1 ครับ มีดีแค่แมวจริงๆ ถ้าไม่มีน้องแมวนะ เรื่องนี้เนี่ยความลุ้นระทึกและความแบบน่ารักความโดดเด่นของหนังเนี่ย แม่งจะไม่มีเลย คือแมวแบกจัดๆนะครับ และเหตุผลที่ 2 ครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยทุกคลิปครับผมจะพูดว่าหนังเรื่องไหนทรงคุณค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์ครับ หนังเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่มันไม่สนุก แต่ว่าทำไมมันถึงทรงคุณค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์ล่ะ เพราะว่าการที่เราดูหนังแนวเนี้ย ไอแนวเงียบอะ พอเราดูในโรงภาพยนตร์เว้ย โรงภาพยนตร์มันจะมีความเงียบสงัดอย่างมากเว้ย มันเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตที่ผมเข้าไปดูเนี่ย แล้วโรงหนังเงียบที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันเหมือนทุกคนน่ะแม่งลุ้นไปกับหนังเว้ย คือพร้อมใจกันเงียบอะ เวลาจะดูดน้ำจะกินป๊อปคอร์นเคี้ยวป๊อปคอร์นจะหยิบขยับร่างกายอะไรต่างๆ คือเหมือนมึงแบบหลุดไปกับหนังแล้วอะ มึงต้องแบบต้องค่อยๆขยับ ทำอะไรต้องเบา กั้นหายใจอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ feel นั้นเว้ย คือแต่ถ้าเราอยู่บ้านคือเราพูดคุยได้เราทำอะไรก็ได้อะ คือมันจะคนละ feel กับโรงหนังนะครับ ฉะนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ย คือถ้าใครอยากได้ feel เนี้ย ไอ้ feel เงียบสงัด feel ที่แบบคนทั้งโรงแม่งพร้อมใจกันแบบทำอย่างเงี้ย แนะนำให้ไปดูนะครับ ก็มีข้อดี2ข้อจริงๆที่นึกออก มาทางด้านของข้อเสีย ไม่ขอพูดว่ามีกี่ข้อแล้วกัน แต่ขอพูดแบบยาวเลย จะพยายามกระชับให้สั้นที่สุดนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่บอกไปเลยว่ามันไม่ได้ห่วยแต่มันไม่สนุก เพราะว่าการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยผมมองว่ามันเฉยๆ เฉยมากจนแบบผมเกือบหลับในโรง ผมสารภาพเลยครับว่าเป็นหนังไม่กี่เรื่องในชีวิตที่ผมเกือบหลับในโรง ผมดูในโรงคือแบบผมเกือบหลับ แต่สติกลับมาได้แล้วผมตั้งคำถามในหัวว่าเป็นกูคนเดียวหรือเปล่าที่เกือบหลับในโรง เพราะฉากลุ้นระทึกแม่งแทบไม่มี แม่งมีน้อยมาก ไอ้ฉากลุ้นระทึกที่นึกได้นะ มีอยู่2ฉากในหัว ฉากที่หนีตอนตึกกระจกที่มันแบบพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยมันบุกเข้ามา ส่วนฉากที่2คือฉากจบเรื่องเลยที่หนีกระโดดลงน้ำ อันนี้คือมีสปอยนิดหน่อยนะ แล้วก็ทางด้านของ ความไม่สมเหตุสมผลอีกในบางจุดที่ต้องบอกเลยว่ามันอีหยัง ถ้าเราไม่เคยดูภาคก่อนๆมาเนี่ย แม่งอีหยังแน่นอนกับเหตุผลบางเหตุผล ฉะนั้นท่านผู้ชมก่อนจะไปในดูโรงภาพยนตร์เนี่ย แนะนำนะ ให้ดูภาคก่อนๆก่อน ภาคแรกกับภาคที่2 ฉะนั้นคุณจะงงแน่นอนเหมือนผมอ่ะ ผมไปดูภาคนี้เป็นภาคแรกอ่ะ แล้วมันแบบอีหยังเลย แล้วก็กว่าผมจะมาทำคลิปรีวิวหรือทำคลิปวิจารณ์มันเนี่ย ผมต้องย้อนไปดู2ภาคแรกก่อนนะ ถึงจะมาพูดให้ท่านผู้ชมดูอ่ะ ถึงจะพูดเปรียบเทียบมันออกได้ว่า ภาคก่อนๆอ่ะ แม่งดีกว่าเยอะ ส่วนภาคปัจจุบันเนี่ยที่แม่งเพิ่งเข้าโรงเนี่ย A Quiet Place Day One เนี่ย สู้ไม่ได้เลย เทียบไม่ติดเลย คือสนุกสู้ไม่ได้ ภาคแรกเนี่ย มันยังมีการสูญเสีย มันยังมีฉากที่ลุ้นระทึกมากมาย และสมเหตุสมผลคือทุกอย่างภาคแรกเนี่ย แม่งลงตัวเว้ย ผมไม่อ่านคอมเมนต์โซเชียลก็คิดเหมือนกันนะว่าภาคนี้ไม่สนุกแล้วก็มีคนหลับเหมือนผมเหมือนกัน โอเค ไม่ใช่กูคนเดียวแหละ <sighs> แต่ถามอีกครั้งว่าควรไปดูในโรงไหม มันก็ควรดูในโรงแหละเพื่อได้ feel แต่ถามว่าทรงคุณค่าแก่ค่าตัวหรือเปล่า กูตอบตรงนี้เลยนะครับ ไม่คุ้ม ผมเข้าไปดูเพราะว่าผมมีบัตร M Pass ครับ ผมเลยดู ถ้าผมไม่มีผมไม่ดูหรอกครับ ผมบอกตรงๆ สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครตรงไหน ก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ